สวัสดีครับ เจอผมตั้มกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็อยู่ในเกมถังซาน soulland Shrek Academy ครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของ การอัพ patch ใหม่นะครับผม เราก็จะบรรลุ จักรพรรดิวิญญาณนะครับผมเลเวล 60 แล้วนะครับผม ผมได้ประกาศไปแล้วว่าวันที่เท่าไหร่นะครับ patch 60 มีอะไรบ้างนะครับ มีสิ่งแรกเลย นี่เลย การตกแต่งความสวยงามนะครับผมความสวยงามก็คือเกี่ยวกับ รูปร่างหน้าตาของเราชุดต่างๆนะครับผม จะมีทรงผมใหม่เข้ามานะครับผม เป็นทรงผมที่เหมือนเจ้าหญิงกับเจ้าชาย อันนี้ก็สำหรับคนที่ชอบทรงผมแบบนี้ก็สามารถ รับได้นะครับใน patch 60 นะครับผมต่อไปเลย นี่คืออะไรเอ่ย ไม่คุ้นเลยไม่คุ้นเลย มันคือ หมวกนะครับ หมวกน่าจะเป็นอุปกรณ์นะครับอันนี้คืออุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์สวมใส่ชุดเรานั่นเอง เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับ การต่อสู้ อุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์ของ ใครเอ่ยเป็นอุปกรณ์ของ เมืองเทพสังหารนะครับผมราชันเทพสังหารนั่นเองก็คือคาชูราใช่ไหม ค้างคาว ตัวที่มีปีก ตัวนั้นแหละ เป็นหมวกของเขานั่นเอง จะมี status อย่างไรเราต้องไปรอชมกันใน patch 60 นะครับ แล้วก็อันต่อไปนะครับผม
นี่คือสัตว์วิญญาณนั่นเองครับผมเป็นจิ้งจอกนะครับ เป็นสัตว์วิญญาณที่มาใน patch 60 นะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นสัตว์ขี่หรือเป็นสัตว์วิญญาณที่เราล่าวงแหวนนั่นเอง หรือจะเป็นสัตว์กระดูกก็ไม่แน่ใจเลย แต่ว่า ใน patch 60 ตัวนี้จะมาแน่นอนนะครับผมถ้าหากเป็นสัตว์วิญญาณที่ให้เราล่าวงแหวนนะครับ ก็จะเป็นสัตว์วิญญาณที่ ให้ วงแหวนที่ 6 นั่นเองวงแหวนที่ 6 นั่นเอง ถ้าหากตัวนี้ไม่ใช่สัตว์วิญญาณนะครับ ไม่ใช่สัตว์ที่เราไปล่าวงแหวนก็จะเป็น สัตว์ขี่นั่นเองนะครับผมเป็นสัตว์ที่มาในช่วงกิจกรรม patch ใหม่นั่นเองนะครับผมเราสามารถทำกิจกรรมเพื่อรับ ได้นะครับผมแต่ถ้าไม่ใช่ก็ รอลุ้นกันในช่วง patch ใหม่นะครับผมว่าจะเป็นสัตว์อะไรนั่นเองเราก็รอชมได้เลย
ต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของ กระดูกวิญญาณภายนอกนะครับ กระดูกวิญญาณภายนอกก็จะมี3คลาสก็คือ แล้วก็สภานะครับ มี3คลาสว่ามี3อัน เดดานะครับผมก็เราจะได้รับ ขาแมงมุมนะครับผมขาแมงมุมนะครับผมแต่ เงื่อนไขในการได้รับก็คือเราต้องมี เศษขาแมงมุม100เศษนะครับผมเพื่อที่จะมาผสม ขาเป็นขาแมงมุมนั่นเอง ตรงนี้เราก็สามารถรับได้ในแพท60นั่นเองนะครับผม skill ต่างๆแล้วก็รอชมใน patch 60นะครับ ต่อไป เรื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์ที่คนไทยเล่นมากที่สุดนะครับเซิร์ฟเวอร์ Android นะครับผม Android คือเซิร์ฟนี้เลย ส่วน iOS ก็จะมี2เซิร์ฟนะครับ iOS เซิร์ฟเก่ากับเซิร์ฟใหม่นะครับว่าเซิร์ฟใหม่คือเป็นเซิร์ฟนี้นะครับผมเซิร์ฟเก่าจะเป็นเซิร์ฟนี้นะครับผม แล้วก็ อันต่อไปเลย นี่คือไส้กรอกนะครับ หลายคนคิดว่ามันคืออะไรไส้กรอกมันคือเอาไว้กินนะครับผมเอาไว้กินแล้วก็เพิ่มพลังโอ้ไม่ใช่นะครับผมไส้กรอกตรงนี้คือ เป็นวิญญาณยุทธนั่นเองเป็นวิญญาณยุทธนั่นเองเราสังเกตว่าตอนที่เรา สมัครเข้ามาแรกๆใช่ไหมครับผม เรา จะเห็นว่ามีวิญญาณยุทธหนึ่งที่ถูกล็อกไว้นั่นเองก็คือวิญญาณยุทธตัวนี้นั่นเองวิญญาณยุทธไส้กรอกแต่เราก็ยังเล่นไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับผมใน patch 60อาจจะมานะครับผมอาจจะมีให้เล่นแต่ยังไม่ใช่นะครับผมอันนี้เกริ่นไว้ก่อนแต่วิญญาณยุทธที่จะมาในแผ่น60ที่แท้จริงวิญญาณยุทธที่แท้จริงในแผ่น60มันคือ ค้อนห้าวเทียนนั่นเองครับผมค้อนห้าวเทียนเป็นวิญญาณยุทธสายค้อนนั่นเอง เป็นวิญญาณยุทธต่อสู้ที่ระเบิดพลังได้สูงสุดนะครับผมค้อนห้าวเทียนเป็นวิญญาณยุทธสายโจมตี พลังระเบิดพลังแบบโอ้เวอร์วังอลังการมากเป็นตัวที่ทำ damage ได้ ไม่น้อยแน่ๆน่าจะเป็นตัวที่ทำ damage ได้ เยอะที่สุดใน patch 60เลย patch 60เป็นตัวที่ทำ damage คือเป็นตัวแจ้งเกิดใน patch 60ได้เลยตัวนี้ ก็คือเป็นตัวระเบิดวงแหวน เหมาะกับระเบิดวงแหวนเลยเราก็เอาค้อนเท้าเทียมมาระเบิดวงแหวน ทำให้การ boost พลังของเราแรงขึ้นนั่นเอง ค้อนเท้าเทียนนะครับใครสนใจค้อนเท้าเทียนก็ไปรับได้ในแผ่น60นะคิดว่าน่าจะมาแน่ๆนะครับผม เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับหากใครเล่นปกติอยู่ไม่พอใจอยากเปลี่ยนเป็นค้อนเท้าเทียนเปลี่ยนได้เลยนะผม สายโจมตีสายระเบิดพลังนะครับผม เป็นวิญญาณยุทธที่ทำ damage ได้เยอะที่สุดในแผ่น60ก็ว่าได้นะครับผมใครสนใจก็ ไปเอาได้นะครับในแผ่น60ครับผม แผ่น60ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรปรับเปลี่ยนหรือว่ามีอะไรประกาศออกมาอีกเดี๋ยวผมจะเอามาพูดให้ฟังอีกแล้วก็ รอประกาศอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็ หมดเวลาแล้วหมดเวลาของผมก็ขออนุญาต ไปเล่นเกมแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวมาเจอกันในแพท60ครับบ๊ายบายครับ